สวัสดีครับ เพื่อนๆ เคยรู้สึกอิจฉากันบ้างไหมครับ ความรู้สึกอิจฉาเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะเราเองก็เคยมีโมเมนต์ที่เห็นคนอื่นได้ดี ได้มี ได้สำเร็จ แล้วไม่รู้ทำไม ในใจรู้สึกขมๆขึ้นมา เหมือนอยากให้เขาไม่ได้ดีกว่าตัวเองบ้าง หรืออยากให้เราได้บ้าง สั้นๆ คือมันคือความไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นนั่นแหละครับ อาการแบบนี้มีตั้งแต่ระดับเล็กๆ เช่น น้อยใจว่าเพื่อนไม่สนใจเรา จนถึงแบบแรงๆ เช่น โมโหมาก อยากให้เขาล้มเหลวไปเลยก็มี สรุปสั้นๆว่า ใครๆ ก็อาจเจออาการแบบนี้ได้ แล้วคำถามคือ เราจะบริหารจัดการความอิจฉาอย่างไร ให้มันไม่ทำร้ายชีวิตเรามากไปกว่าที่มันกำลังทำอยู่ ในตอนนี้ผมตั้งใจว่าพวกเราจะพูดคุยกันแบบสบายๆ เริ่มจากว่า อิจฉานี่มันมาได้ยังไง มีธรรมชาติเป็นอย่างไร ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงเรียกความอิจฉาว่า อิสสา ซึ่งแปลว่าริษยา เป็นหนึ่งในเครื่องเศร้าหมองของจิต หรือกิเลสที่ทำให้จิตใจมัวหมอง มุมจิตวิทยาเองก็ให้มุมมองน่าสนใจเช่นกัน นักจิตวิทยาบางคนบอกว่า จริงๆ ความอิจฉาแบ่งออกเป็นสองแบบหลัก คือแบบมุ่งร้ายกับแบบไม่มีพิษภัย ความแตกต่างอยู่ที่ถ้าอิจฉาแบบมุ่งร้าย เราจะเกิดความโกรธ เกลียด หรือหวังร้ายคนที่เขาได้ดี แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีพิษภัย เราอาจเปลี่ยนมันเป็นแรงบันดาลใจ เช่น ลองขอคำแนะนำจากเขา หรือใช้เป็นแรงผลักดันพัฒนาตัวเองต่อไป พูดง่ายๆ คือ เริ่มต้นเหมือนกัน คือเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราไม่มี แต่ปลายทางของอารมณ์ต่างกันครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นว่า อิจฉามันคืออารมณ์เชิงลบชนิดหนึ่งเลย เน้นไปที่ดีงามหรือความสำเร็จของคนอื่น แล้วเราอดใจไม่ได้ที่จะทนกับสิ่งนั้น ยึดติดกับความต้องการของตัวเองทำให้เราไม่อยากรู้สึกดีใจกับเขา ซึ่งจริงๆ ในหลักธรรมแปลว่าเราควรจะยินดีในความดีของคนอื่น เหมือนมุทิตา แต่นิสัยอิจฉามันสวนทางกับมุทิตาจิตที่เราจะพูดถึงต่อไปครับ หากปล่อยให้ใจอิจฉาทำงานโดยไม่หาทางจัดการ ผลเสียมันมีหลายระดับเลยครับ อย่างแรกเลยคือ เผาใจเราเอง มันเหมือนมีไฟแผดเผาอยู่ในใจ พออิจฉามากๆ เราจะรู้สึกเครียด ใจร้อน หงุดหงิดง่าย และได้แต่คิดแง่ลบกับตัวเอง เช่น คิดว่าฉันไม่มีทางเท่าเขา ตอนจิตใจเรามืดก็เหมือนเรากำลังเผาใจตัวเองอยู่จริงๆ พอจิตไม่สงบ สติเราก็จะขาด ฉะนั้นบ่อยครั้งที่ความอิจฉาริษยาทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือกังวลมากขึ้น ผมเคยรู้สึกเหมือนว่ามีพลังงานด้านลบในใจ คอยตอกย้ำเราตลอดเวลา ส่งผลร้ายทั้งสุขภาพกายและจิตได้ ต่อมาคือผลเสียต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คงไม่มีใครคิดอยากจะรักษามิตรภาพที่ดีในใจ ตลอดเวลาถ้าเรามัวแต่คิดอยากให้คนคนนั้นอับโชคใช่ไหมครับ ความอิจฉาส่วนหนึ่งจะทำให้เราอาจเริ่มใส่อารมณ์กับคนที่เราอิจฉา ไม่อยากช่วยเหลือเขา หรือรู้สึกไม่ยินดีจริงใจกับเขา พอความจริงใจหายไป เขาก็อาจรู้สึกได้ และความไว้วางใจระหว่างเราสองคนก็จะเริ่มสั่นคลอน เหมือนเราส่งคลื่นลบให้กันโดยไม่รู้ตัว หากเรายังเอาแต่คิดอยากให้คนคนนั้นลงถังขี้มากกว่าที่จะสุข ก็อาจทำให้เพื่อนหรือคนรักรู้สึกเสียใจได้ง่าย ผมเลยคิดว่าเราไม่ควรทิ้งโอกาสดีๆ ของความสัมพันธ์ดีๆ ไปจากชีวิต เพียงเพราะความอิจฉา และสุดท้ายผลเสียระดับที่สำคัญมากคือ มันดึงพลังการพัฒนาศักยภาพของเราลง ทั้งเวลาทั้งแรงงานทั้งหมด ถูกใช้ไปกับการคิดวนเวียนอยู่กับคนอื่น แทนที่จะพัฒนาตัวเอง เช่น แทนที่จะใช้เวลาไปพัฒนาฝีมือหรือเรียนรู้ ท้ายที่สุดเรากลับนั่งจมกับคิดลบจนไม่ทำอะไรเลย เปรียบเหมือนเราเอาพลังชีวิตของเราไปเผากับเรื่องของคนอื่น สุดท้ายหัวเราก็ตัน เหนื่อย แถมยังอึดอัดกับตัวเองอยู่ทุกวันแทนที่จะเติบโต คิดง่ายๆว่า พอเราอิจฉาเราก็เหมือนไม่ได้เดินหน้าชีวิตตัวเองเลย แถมยังเก็บกดทำตัวหม่นหมองด้วย ฉะนั้นสรุปสั้นๆว่าให้ระวังอิจฉาไว้เลยครับ เพราะเราเสียอะไรหลายอย่างเลย ถึงตรงนี้ผมว่าทุกคนคงนึกออกแล้วนะครับว่า ถ้าไม่รีบจัดการไว้ ความอิจฉาจะเป็นศัตรูตัวร้ายที่สร้างความเสียหายมากไปกว่าที่มันกำลังทำอยู่ แต่ถ้ารู้จักจัดการมันเสียก่อน ปัญหาก็จะไม่ลุกลามใหญ่ ผมจึงอยากขอพูดถึงเครื่องมือดีๆ ที่ช่วยได้ จากคำสอนในพระพุทธศาสนา เน้นสั้นๆ ง่าย ๆ นะครับ อย่างแรกที่ได้ยินกันบ่อยคือแนวทางพรหมวิหาร สี่ พรหมวิหารคือใจที่มีความประเสริฐ สี่ อย่าง อธิบายง่ายๆ ก็คือ การฝึกใจเราให้มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตาคือใจที่ปรารถนาดีต่อคนอื่น กรุณาคือเห็นคนอื่นเดือดร้อนแล้วอยากช่วย มุทิตาคือยินดีจริงใจกับความสุขของคนอื่น อุเบกขาคือใจเฉยๆ กลางๆ ไม่ไปยึดติดกับอารมณ์ขึ้นลง ถ้าเราเริ่มฝึกสี่อย่างนี้ใจจะดีขึ้นมากครับ ยกตัวอย่างเช่น มุทิตาแปลว่ายินดีด้วย ตรงข้ามกับอิจฉาเลย เมื่อเพื่อนคนไหนมีเรื่องดี เราลองพูดขึ้นมาว่า ดีใจด้วยนะ จริงๆ ในใจของเรา ถ้าเราฝึก สักวัน ความอิจฉาที่เคยไหม้ในใจ จะค่อยจางลง เพราะเราเปลี่ยนเป็นไฟแห่งยินดีแทน ส่วนอุเบกขาคือการฝึกใจให้ไม่ขึ้นไม่ลงกับอะไรเยอะ เช่น โกรธบ้าง เศร้าบ้าง ก็เฉยๆไว้ รับได้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลง ปล่อยวางบ้าง ทำให้ใจเราสงบขึ้นเยอะเลย และจะเห็นว่าจริงๆ พรหมวิหารทำให้เราเป็นคนเอื้อเฟื้อ ปราศจากอารมณ์ริษยาครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคฝึกใจ เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ที่เพื่อนๆ สามารถลองทำตามได้เลยครับ เริ่มจาก อันดับแรก ตั้งชื่ออารมณ์ว่า ฉันกำลังอิจฉาอยู่ก่อนเลย พอตัวเองรู้ตัวว่าอิจฉา บอกตัวเองในใจว่า อ๋อ นี่ฉันอิจฉาอยู่ สติก็จะฟื้นขึ้นทันทีทำให้เราไม่สะบัดไปตามอารมณ์ปัจจุบันแบบลืมตัว ทุกครั้งที่รู้สึกปรี๊ด ลองหยุดคิดหนึ่งจึ้ง ตัวอย่างเช่น เผลอนึกว่าอยากให้เขาเสียใจ ก็หยุดไว้ในใจ แล้วบอกตัวเองสักตื่นหนึ่งว่าใจเย็นๆ นี่เรากำลังอิจฉาอยู่นะ การตั้งชื่อแบบนี้ทำให้เรามีสติเพิ่มขึ้นครับ ช่วยดึงเรากลับสู่สมดุลได้ อันดับ สอง อวยพร หกสิบ วินาที เมื่อรู้ตัวแล้วว่าอิจฉา ให้ลองเปลี่ยนมุมในทันที ลองอวยพรคนที่เราอิจฉาอย่างจริงใจสักหนึ่งนาทีในใจ เราจะยืนหรือจะหลับตาก็ได้ คิดในใจไปเลยว่า ขอให้เธอประสบแต่ความสุข โชคดีนะ หรือขอให้เขามีความสุข ลองท่องซ้ำๆอยู่สักพัก แม้ตอนแรกจะรู้สึกฝืนใจหน่อย แต่อยากให้เริ่มเล่นๆ เพราะพอเราคิดอวยพรไปเรื่อยๆ เสียงในใจมันจะค่อยเบาลง เหมือนเราเผื่อแผ่มองโลกในแง่ดีบ้าง ทีนี้พอใจเริ่มสงบขึ้น เราจะรู้สึกว่าพลังลบในใจมันกลายเป็นพลังบวกแทนครับ อันดับ สาม เมตตาภาวนา สาม นาที วิธีนี้คือการทำสมาธิภาวนาแบบสั้นๆ สมมุติว่าพอเริ่มรู้สึกอิจฉา เราอาจหลับตา หายใจลึกๆสักพักหนึ่ง แล้วตั้งจิตอธิษฐานคล้ายๆพูดในใจว่า ขอให้เราและทุกคนเป็นสุข หรือคิดประโยคเมตตาสั้นๆก็ได้ เช่น ขอให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้โลกนี้ไม่มีสงคราม ลองนึกภาพกอดคนที่รัก หรืออัญเชิญภาพใครสักคนที่ดีในใจ สักสามนาที เราจะเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้น ความอิจฉาจะค่อยๆจาง เพราะใจเรากำลังฝึกหยิบเนื้อคู่ของมัน คือเมตตา มาเข้าปะทะแทน ยิ่งเราฝึกบ่อยๆ จิตเราจะอ่อนโยนขึ้นจริงๆครับ อันดับ สี่ บันทึกขอบคุณ เมื่ออารมณ์เริ่มนิ่ง ลองหยิบปากกาหรือสมุดขึ้นมา เขียนข้อความสั้นๆว่า วันนี้เราขอบคุณอะไรบ้าง อาจจะสามอย่างก็ได้ เช่น ขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยงานเรา ขอบคุณสุขภาพที่เรายังแข็งแรง ขอบคุณผลเล็กๆที่เราเพิ่งทำสำเร็จ การจดขอบคุณจะช่วยเบี่ยงความคิดเราออกจากเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วเน้นไปที่สิ่งดีๆที่เรามีจริงๆ วิธีนี้ใครอาจจะคิดว่าเป็นแค่จดบันทึก แต่ผมบอกเลยว่ามันดีมาก เพราะพอเราเขียนมันจะย้ำให้จิตเราหันไปสนใจความดีงามในชีวิตของเราเอง และก็สลัดพลังลบของความน้อยใจออกไปได้มาก อันดับ ห้า เปลี่ยนมุมมองเป็นแรงบันดาลใจ ลองนึกหรือจินตนาการว่าคนที่เราอิจฉาเป็นครูหรือแบบอย่างซะเลย มองเขาว่าเขาทำได้เพราะอะไร เช่น ถ้าอิจฉาเพื่อนร่วมงานที่เก่งมาก ถามตัวเองว่าเขามีเทคนิคอะไร เราจะเรียนรู้บ้างได้ไหม
ลองเข้าไปคุย ขอคำแนะนำกับเขา หรือหาคอร์สเรียนที่ทำให้เราเก่งขึ้น อย่างที่เราเอามุทิตาออกมาฝึก ความอิจฉาจะกลายมาเป็นแรงผลักดันแบบหนึ่ง เมื่อเราโฟกัสที่วิธีปรับปรุงตัวเองมากกว่าไปเกลียดชังเขา พลังอิจฉานั้นก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังสร้างสรรค์ เช่น ดรลัดเดนบอกว่า แค่เราเข้าใจว่าความอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดา ก็ยิ่งช่วยให้เรามีสติไม่เอาไปตอกย้ำตัวเอง แล้วเริ่มแปลความคิดใหม่ได้ อันดับ หก ให้กำลังใจตัวเอง อย่าบอกตัวเองว่าเป็นคนอิจฉาตลกที่สุดซะทีเดียว ลองพูดกับตัวเองในใจก่อนว่า ไม่เป็นไร ถึงรู้สึกอย่างนี้ แต่นี่ก็แค่ก้าวแรกเท่านั้นของการฝึก ถ้ามันเครียดเกินไป ลองทำกิจกรรมปลอบประโลมหัวใจ เช่น ฟังเพลงหรือดูหนังขำๆ สบายใจหน่อย หาอะไรกินที่ชอบ หรือไปพบปะพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกลงมา เพราะได้พูดคุยหรือได้หัวเราะ ความกังวลในใจก็จะค่อยคลายไปทีละนิดครับ อันดับ เจ็ด ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเอง ใช้พลังงานที่เคยเอาไปอิจฉามาสร้างประโยชน์แทน เช่น วันหนึ่งอาจตั้งเป้าเดินออกกำลังกาย สามสิบ นาที เรียนภาษาใหม่วันละ สิบ คำ หรือทำโปรเจกต์ส่วนตัวเล็กๆ ก็ได้ การมีเป้าหมายทำให้เราโฟกัสกับความสำเร็จของตัวเอง เมื่อเห็นว่าเราเดินหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ ความรู้สึกว่าฉันทำได้ มันจะเติมเต็มใจเรา กลายเป็นภูมิใจในตัวเองขึ้นมาแทน พอตั้งเป้าวันละนิด ความอิจฉามันจะถูกเบี่ยงเบนไป เพราะเรารับรู้ว่าเราก็ทำอะไรได้ดีเหมือนกันครับ เท่านี้ก็เป็น เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ที่ลองทำตามได้จริงนะครับ เพื่อนๆจะทำพร้อมกันหรือทีละขั้นตอนก็ได้ เป็นการบ้านน่ารักๆ ให้ฝึกสัก เจ็ด วัน ลองสังเกตความรู้สึกตัวเองดูว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน บางคนอาจเริ่มตั้งแต่วันที่สบายใจขึ้นแล้ว แล้วผ่านบทเรียนจนเป็นสายมุทิตาก็ได้ครับ
ต่อไปผมจะยกตัวอย่างเคสชีวิตจริงเล็กๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราจะสามารถใช้วิธีที่ว่านี้ยังไงได้บ้าง เช่น ถ้าเพื่อนร่วมงานได้รับการเลื่อนขั้นที่เราตั้งใจอยากได้มานาน วันนั้นใจเราอาจเจือด้วยความอิจฉาเต็มๆ ตอนแรกอาจรู้สึกโกรธตัวเองว่าทำไมพี่เขาโชคดีจัง แต่ถ้าเป็นผม ผมจะตั้งชื่อทันทีว่า ฉันกำลังอิจฉาพี่จอย แล้วรีบหายใจลึกๆ ตั้งสติ ก่อนจะอวยพรให้เขาว่า เขาให้พี่จอยทำงานใหม่ได้ราบรื่น มีความสุขนะ ทีนี้อารมณ์ก็เริ่มเย็นลง พอไปพบกันจริงๆ ผมก็จะพูดด้วยความจริงใจ ดีใจด้วยนะ หรือเข้าไปคุยถามเขาว่า ได้เลื่อนขั้นเพราะมีเทคนิคอะไร พลังอิจฉานั้นก็จะกลายเป็นแรงผลักดันแทน ผมเอามาปรับใช้เป็นความมุทิตา แล้วเอาแรงนั้นไปพัฒนาตัวเองต่อ เช่น ฝึกฝนเพื่อเลื่อนขั้นในงานตัวเองต่อ
หรือถ้าเป็นญาติพี่น้องที่สนิท เช่น น้องสาวของเราเพิ่งเริ่มคบแฟนดีๆ แล้วซื้อรถให้พ่อ คุณอาจนึกขึ้นมาว่าทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้าง ถ้าเป็นผม ผมจะบอกตัวเองว่า ฉันกำลังอิจฉาน้องสาวอยู่ แล้วค่อยตั้งสติ หลังจากนั้นใช้มุทิตาอวยพรในใจว่า ดีใจด้วยนะน้อง แม่คงปลื้มมาก แล้วหันกลับมามองตัวเองว่า ชีวิตเราก็มีดีเหมือนกัน เช่น ขอบคุณตัวเองที่เรียนหนักจนได้เกรดดี ขอบคุณตัวเองที่หางานอดิเรกที่รักอยู่ ทีนี้ก็จูงมือเพื่อนไปเที่ยว หรือทำอะไรสนุกสนุกๆเพราะอยากให้ใจเราผ่อนคลายขึ้น ในที่สุดใจของเราก็จะเย็นลง ไม่ตะคอกใส่น้องเสียไม่ได้ หรือแม้แต่บนโซเชียลมีเดีย ถ้าเจอคนใน Facebook ที่เราไม่ได้รู้จักดีเขาสักเท่าไหร่ แล้วเห็นภาพเขาไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ ชีวิตดีดีๆวันนั้นอาจอยากเหวี่ยงมือถือแวบหนึ่งก็ได้ ที่ผมทำก็คือ ปิดมือถือออกไปทำอะไรที่ให้ใจสงบ เช่น เดินเล่นในสวนสักรอบ ฟังเพลงเบาๆ เพราะเราก็ไม่รู้เบื้องหลังของชีวิตเขา เวลาออกไปข้างนอกนิดหนึ่ง ความคิดในใจจะสั้นลง แล้วเราจะเริ่มขอบคุณกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มากกว่ามัวแต่ฝันว่าต้องได้แบบเขาบ้าง หรือถ้าเปรียบเทียบกับคนรู้จักทั่วไป เช่น เวลานานๆเจอเพื่อนที เห็นว่าเขาทำงานเก่ง โชว์คลิปเที่ยวนี่นู่น เราอาจคิดทำไมฉันไม่มีบ้าง ตรงนั้นผมว่าก็ทำเหมือนเดิมครับ ตั้งชื่อ ฉันน้อยใจแล้วนะ แล้วบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ ให้เขาดีต่อไปก็แล้วกัน เท่านี้ก็เป็นอุเบกขาแล้ว ฝึกให้ใจเฉยๆต่อสถานการณ์ ผมหันกลับไปชมหัวจิตหัวใจตัวเองแทนว่า เรานี่ก็พัฒนามาได้ในแบบของเราเหมือนกัน เช่น เลี่ยนกับโปรเจกต์เล็กๆ ที่สำเร็จ หรือเวลาสอนคนอื่นได้ หรือที่เรายังตื่นเช้าออกกำลังกายทุกวัน พอเราใส่ใจความสำเร็จตัวเองก่อนบ้าง ความอิจฉาก็จะค่อยๆเลือนลงครับ สุดท้ายครับ สรุปว่าอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดา เราก็คุยกันมาหลายเรื่อง ตั้งแต่ธรรมชาติของอิจฉาที่เรียกว่าอิจฉา มุมมองจิตวิทยา ความแบ่งเป็นสองแบบ เรายังเห็นอีกว่าผลเสียมันมีตั้งแต่เผาใจเราทำลายความสัมพันธ์ ไปจนถึงดูดพลังชีวิตเราเอง เราจึงนำเครื่องมือดีๆ อย่างมุทิตา และอุเบกขา หรือเทคนิค เจ็ด ขั้นตอนเล็กๆ เหล่านี้ มาใช้เพื่อหยุดมันไว้ก่อน ผมอยากให้เพื่อนๆ ลองฝึกทีละเทคนิคเป็นเวลา เจ็ด วัน เช่น วันแรกฝึกอวยพรคนอื่น วันสองบันทึกขอบคุณ วันสามเมตตาภาวนาเป็นต้น เพื่อให้เราได้หยุดคิดวนอยู่กับความอิจฉาบ้าง แล้วจดจ่อไปที่ปัจจุบันของเรามากขึ้น เป็นการเตือนใจตัวเอง และเป็นกระบอกเสียงบวกให้หัวใจเราด้วยในตัว ก่อนจะจากกัน ขอฝากคำพูดนี้ไว้ ถ้าช่วงไหนผมพูดผิด หรือเนื้อหาไม่ถูกใจ ต้องขออภัยด้วยครับ หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้บ้าง ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีหรือแนวทางที่พูดมา อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แถมกดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วย ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ เพื่อให้คนอื่นที่อาจกำลังมีความอิจฉาเหมือนเรารู้ด้วย ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ